สวัสดีจ้าทุกคนพบกับบัสซังอีกแล้วจ้า
อันยอง
วันนี้เรามา react series กันบ้า ง
Yes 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 เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ แต่ว่าเป็น official pilot ว่าสั้น
Yes คือเห็นมันคร่าวๆเห็นรูปเออเออคือมันน่าสนใจ
อ่าฮะ ถูก
และมีคนที่รู้จัก
มีคนที่รู้จัก
เออ
ก็คือ
คือน้องเก่ง
น้องเก่ง
เป็น
ต้องเกริ่นก่อนว่า
เป็นน้อง เป็นรุ่นน้อง
เป็นรุ่นน้องที่มหาลัย คือไม่ได้รู้จักกันหรอก <laughs> ไม่ไม่รู้จักกันแต่ว่าเราก็เห็นน้องมานาน
เออ
แล้วดูเคยเห็นตั้งแต่แบบน้องสมัยประกวดเป็นเดือนมหาลัยเนาะตอนนั้นก็เชียร์น้อง
อืม yes
เอาจริงๆอ่ะช่วงที่น้องยังไม่ได้เข้ามาในวงการแบบเต็มตัว
อืม
ก็คอยส่องไอซีตลอดว่าอุ้ยทำไมน้อง
จริง
น้องคนเนี้ยหน้าแบบเนี้ย
คือ คือเห็นแววมานานละว่าคือมันต้องจับวงการบันเทิง
เออ จริงคือหน้าอย่างนี้คือจะหลุดไม่ได้
แต่ช่วงนั้นคือน่าจะอยู่แถวแถวเชียงใหม่เป็น feel นายแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่น้องเป็นครูอยู่ไงช่วงหนึ่ง
เออ
เพราะน้องเรียนทางครูมาเอออะไรอย่างนี้
อืม ก็แบบมาสักที
ก็ถึงเวลาสมควรแล้วเอออ่ะเรื่องนี้เขมจิราต้องรอด
เออ yes
ทำไมต้องรอดด้วย
ไม่รู้
ฟังจากชื่อแล้วเนี่ยดูมีความแบบว่ามีเรื่องมีราวเออ
<laughs> มันก็ต้องมีเรื่องอยู่แล้ว
หมายถึงว่ามันมีความแบบ
คือ mood มันน่าจะเป็น
ลึกลับซับซ้อนเออ
feel เออเป็น feel ลึกลับขวัญผวาน่ากลัวหรือเปล่า
หรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาไปดูกันดีกว่า
ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรเหมือนกันถ้าพร้อมแล้ว let's go
มันเป็นเพราะว่าตระกูลของเรามีคำสาปร้าย
อืม
ไหม
เป็นฟีลคำสาป
ลูกชายทุกคนจะต้องถึงแก่ฆาตก่อนอายุ ยี่สิบเอ็ด สร้อยเส้นนี้มีไว้เพื่อปกป้องลูกจากคำสาปนั้น ส่วนชื่อที่แม่ตั้งให้นี้ มันแปลว่าปลอดภัยตลอดกาล แม่หวังว่าลูกจะหลุดพ้นจากคำสาปนี้ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ
เป็น artist
จีรา
วาย
อุ้ย
ผู้ชายชื่อเขมจิรา
อืมเขาทำผิวดีมากเลยอะ
เออเกรดสีสวยนะคือจำว้ายมึงมึงจะพูดเลย
ไอ้เข็ม
โอ้ยอย่าจำสแกนหนูนะคะ
โอ้สร้อยหาย
โอ้
คือแม่ก็ไม่เว้นนะ
คำสาปร้ายประจำตระกูล
ถึงกับทำตะกรุดที่แม่มึงให้ไว้เสื่อมเลยวะไม่เคยเจอใครมีไอร้ายตามติดเยอะขนาดนี้เลยกูไม่รู้จะช่วยมึงยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเว้ยเจดเดี๋ยวทนอีกแค่ครึ่งปีอะ เราก็จะพ้นจากคำสาปนี้แล้ว
ปกติมันมันหลอกมึงขนาดนี้เลยเหรอ ยังไม่จบแค่นี้หรอก เราต้องหาคนมาช่วยวะ
คือมีความแบบ local
มันเรื่องของกูกับอีนางนี่
แต่ร่างนี่บ่แม่นของมึง
เจดแน่ใจนะว่าไม่ได้หลอกเรามาเจอผู้นำลัทธิบ้าบออะไรเนี่ย
เฮ้ย
เป็นฟีอีสานเหรอ
เดี๋ยวมึงดูพ่อครูแบบนั้นสิวะวิชาของพ่อครูอ่ะเขาเรียกว่าคุณไสยขาวเว้ย
โอ้
อ้าว คือพ่อหมอหนึ่ง
เออ
พ่อคู่บน
คนเนี้ยของจริง
เออโหนี่แหละ
มาหลายชั่วโคตรแล้วถ้าเขาต้องปกป้อง
คือแว่นแกลมเกิน
เดี๋ยวรบกวนเขาเลยดีกว่าเจด
เจด
ครับ
โอ้ ถูก เป็นแก้วเป็นแสง
ชัดมากโอ้
หมอผีต้องหล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
จ้องกูขนาดเนี้ย หน้ากูสึกหมดแล้ววะ เรื่องของเจ้ากรรมนายเวรผู้อื่น มันบ่แม่นเรื่องที่กูสิเข้าไปเสือก
แต่นี่ชีวิตของหมู่ข่อยเด้อพ่อครู
สำเนียงดีอยู่นะ
เออ
ชะตามึงกำลังจะขาด เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วมึงอยากทำอะไรก็รีบทำซะ
ไอ้เข็ม
เอา
ไอ้เข็ม
ถ้าเขาไม่อยากช่วยก็เรื่องเขาเถอะปัญหาของเราเราหาเองได้อยู่แล้ว
ปกติมึงไม่ได้หัวร้อนแบบนี้สักหน่อย ทำอย่างกับงอนพ่อครูไปได้ พรุ่งนี้เราค่อยมาใหม่พ่อครูอ่ะใจแข็งได้ไม่นานหรอก
พ่อครูจะไม่ช่วยเขาจริงๆเหรอจ๊ะ
มีกุหนึ่ง
เออ
กุสอง
พี่เข็มเขาออกจะน่ารัก ถูกชะตาพ่อครูด้วยไม่ใช่เหรอจ๊ะ
คือจะพ่อคูณหนึ่ง
เดี๋ยวมืดแล้วมันอันตราย
กลับไปอยู่ด้วยกันนะเข็ม
อย่านะ
เข็ม เป็นไรปะวะ ไอ้เข็ม เข็ม
คุณเจตครับที่คุณพาพวกเรามาที่ค่ายอาสาเนี่ยผมรู้นะครับว่าคุณเจตกับคุณเขมอ่ะมีอะไรปิดบังผมอยู่
ใช่เวลาไหมเนี่ย ไอ้เข็ม
อุ้ยกลัว
โอ้
คุณเขมเดี๋ยว ไปตามพวกกู
เอา อุ้ย
วาย
เข็มเข็มไอ้เข็ม ไอ้เข็ม เข็ม เข็ม เข็มเข็มเข็ม ไอ้เข็ม
คุณเข็ม
บังตาเลยเหรอ
ไอ้เข็ม
แต่ภาพเขาทำดีนะ
คุณเข็ม กูอุ้มเอง
โอ้ ว้าย
ขอน้ำมูลเลย
คาถาก็พอขอน้ำมนต์เลย หนึ่ง
ขอร้องเถอะครับ ช่วยผมหน่อยได้ไหม เงาจริงเหรอวะไอ้เข็ม
อืม ตัดสินใจแล้ว เราจะอยู่ที่นี่ต่อจน
ว้าย
พ่อครูเป็นคนพูดเองนี่ว่าถ้าอยากทำอะไรก็ให้รีบทำ
ถูก
แต่ว่าเราอยากอยู่กับพ่อครูไปก่อนนะ
คือสอง
คือหนูหนูต้องเกิน
เออ หนูส่องเกิน
เราก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอะแต่พอเห็นหน้าเขาแล้วมันรู้สึกแปลกๆเหมือนไม่ค่อยเป็นตัวเองเลยอะ
ถูก
โอ้ my god ให้มันได้อย่างนี้สิวะ
มึงต้องมาแซวเลยนะเจด
คุณเจดหรือแซวคุณเขมเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อครูจะได้ยินเข้า คุณเขมเขินหมดแล้วเนี่ย คุณเขมกลับมาก่อน ความรักมันห้ามกันไม่ได้ ผมเข้าใจครับ
มึงใส่แว่นก่อน
จริงๆ ผมก็พอจะดูออกอยู่ ไม่ได้ตาบอดเหมือนใครบางคน คุณเขมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เรื่องที่คุณเขมชอบพ่อครูอ่ะ
เฮ้ย
ผมจะเก็บไว้เป็นความลับอย่างแน่นอน
พ่อครูครับ
เอา
พ่อครู พ่อครูฟังผมก่อนครับ คือจริงๆผมไม่ได้หวังอะไรอย่างนั้นเลยนะครับพ่อครู
หยุด อะไรที่มึงคิดอยู่ตอนนี้ ตัดใจซะเถอะ
ผมไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมพ่อครูต้องเกลียดผมขนาดนั้นน่ะ เราสองคนเคยรู้จักกันมาก่อนเหรอครับ
อุ๊ย
ว้าย
ว้าย
มีอดีตชาติเหรอหรืออะไร
แต่มึงอย่ามาบังคับฝืนใจกู
เข้าใจแล้วครับ งั้นหลังจากนี้ พ่อครูก็อย่ามาใช้มึงกูกับผม เพราะเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
เออ ขีดเส้นสุด
ถ้าพวกมึงอยากช่วย ถ้าพวกแกอยากช่วยมันจริงๆสิ่งที่ฉันพอจะทำได้ก็คือสอนวิชาอาคมให้กับพวกแกถ้าอยากจะเรียนรู้จริงๆก็ต้องฝากตัวเป็นศิษย์
เป็นอาคมหนึ่ง
เออ เขาต้องมีพิธงพิธีนะ
ไม่ต้อง
ทำไมอะครับ
การจะถวายตัวเป็นศิษย์ใครนั้นต้องกล่าวคำสาบานยกผู้นั้นให้เป็นอาจารย์ ไม่ล่วงเกิน หรือมีเจตนาไม่บริสุทธิ์
อืม
เข้าใจแล้วครับ
คราวนี้อย่าหวังว่ามึงจะรอด
ว้าย
ว้าย โอ้ โอ้
โอ้อะไรอ่ะ
สวย
โอ้
โอ้
โอ้มีเกราะ
มึงอย่ามาเสือก
อุ้ย
เพราะไม่ว่ายังไงกูจะไม่ยอมด่ามือจากมันเด็ดขาด
ว้าย
โอ้
ผมเหนื่อยแล้วอ่ะผมไม่อยากอยู่ต่อไปอีกแล้วอ่ะ
ตอนนี้ยังคงบอกอะไรไม่ได้มากนอกจากขอให้เชื่อใจกัน ฉันจะทำทุกทางให้เราได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครับ
อีของคืออะไร
เดี๋ยวขึดนะคะ
พ่อครูจะรับของหวานต่อเลยไหมครับ ผมทำกล้วยบวชชีไว้ให้
อุ้ย
ฉันอยากกินของหวานอย่างอื่นมาก
พ่อครู
บอกให้เรียกว่าอะไร
พี่
คือมันผิดครูนะคะ
เออ
พูดอะไรของคุณครับคุณเจต
อุ๊ย
หรือเปล่า
กูไม่ได้คิดไปเองเว้ย ดูยังไงอ่ะพ่อกูก็ต้องมีใจให้เข็ม
เป็นไปไม่ได้ครับ ผู้ทรงศีลอย่างพวกครูอ่ะเขาต้องละทางโลกหมดแล้วแน่
ได้ยินปะ
โอ้
พ่อครู
โอ้
ใช้พลังได้เลยเหรอ
พี่
มนตราหนึ่ง
เลิศอ่ะ
แค่สลบแป๊บเดียว ไม่เป็นไรหรอก
เลย เลย
ได้เวลาของวัน
นี่แหละ
แรงเกินอู้
อ่ะจบไปแล้วสำหรับเขมจิราต้องรอด
ก็คือต้องรอดแหละ แต่คนดูเนี่ยจะไม่รอดแล้ว
อืม
ในจุดนี้คือเอาจริงเนื้อเรื่องก็น่าสนใจ
เออ
เป็น feel ว่าโดนต้องคำสาป
ใช่
ด้วยตัวเอกก็คือเขมจิรา
yes
ก็ไปไปมาก็คือต้องหาคนช่วย
เออ ซึ่งก็คือ
พ่อ
พ่อหมอต้องมาช่วย
พ่อหมอต้องมาช่วยแล้วก็จะมีเรื่องราว something เกิดขึ้นข้างใน น่าสนใจเพราะว่าอย่างที่มีในบางช่วงใน pilot ที่บอกว่า ถ้าจะทำพิธีอ่ะจะต้องนับถือพ่อครูเป็นอาจารย์ไม่คิดอะไรที่มันไม่ดีอะไรอย่างนี้เข้าใจปะ
เออแล้วมัน แล้วมันจะยังไง
เออเราจะยังไง เพราะมัน
หรือมันมีข้อข้อกฎข้อพิเศษ
อันนี้ก็ไม่รู้ เออ
ก็ต้องรอติดตาม
ใช่
เออ จะเป็นครูกันจริงไหม หรือจะเป็นพี่
หรือเป็นพี่หรือเป็นน้องหรืออะไรก็ไม่รู้ ส่วนในเรื่องของอ่ะเรื่องของผีก่อน จะมีเราจะมีผีหนึ่ง
เออ
เป็นผีผู้หญิงในเรื่องซึ่งน่าจะเป็นเหมือน feel แบบว่าค่อนข้างแค้นเหมือนกันนะ
อืม
น่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร something หรือว่าต้องมีเรื่องราวในอดีต เพราะว่า
เออ มันน่าจะมีเรื่องราวในอดีต
ใช่เพราะว่ามันจะมีหลายช่วงที่พูดว่า
กลับมามารักกันอีกกลับมาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอีก something
เออกลับมา เออ อะไรอย่างนี้เออดูเป็น keyword ที่แบบว่าอาจจะมี flashback ย้อนกลับไปที่เกิดเรื่องราวก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ในส่วนของ production ก็คือถือว่าจากที่เห็นใน pilot ก็
ถือว่าทำดี
เออ
เลย
ภาพแสงสีเสียงก็คือโอเค
สวย รวมถึงซี จี ด้วยค่อนข้างที่จะวิดูดี
ใช่
เออดูน่าดูน่าสนใจมาก
แม้ ซี จี ผีมันจะมันจะละครไทยนิดนึง แต่ก็ถือว่าก็ถือว่าทำได้ดี
อ่า จริง
เออ
แล้วก็ชอบความ location ที่มีความแบบว่าอยู่อยู่นอกนอกเมือง
ป่า yes
จะมีความแบบว่าท้องถิ่นหน่อยๆเออแล้วรู้สึกว่ามันดูมันดูขลังมันดู
เออ
real เออ
yeah
มันดูแบบมีมวลพลังเอออะไรอย่างนี้
เออ ในส่วนของเคมีนักแสดงเอ่ยใด
ต้องบอกว่า
ก็ถือว่า
ถือว่าจึ้งอยู่
มีอะไรอยู่นะ มีอะไร something มีเคมีบางอย่าง
มีเลยมีเลย
ที่เห็นเตะตา
จริง
นายเอกก็คือน้องน้ำปิงเออ
น้ำปิง
acting ก็ดีนะจากที่เห็นนะเออ
เออ
ก็ไม่ได้ติดขัดอะไร
ถึงน้องเก่งด้วย
ใช่
ก็จะมีความเป็นครูอยู่
เออ
เป็นครูหมายว่าอาจารย์
อาจารย์พ่อหมอ
พ่อหมอถูกต้อง
แต่แต่รู้สึกว่าอาจจะหนุ่มไปนิดนึง
อ่า
กับความแบบจริง ๆ คือภาพจำในหัวพ่อหมอของเราเนี่ยเป็นแบบ อาจจะเป็น
โอ้หงึกหงึกงักงักหน่อย
อาจจะดูผู้ใหญ่นิดนึงแล้วก็แบบมีกล้ามเนื้อที่เป็น
มีอายุกว่านี้
masculine อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
แต่อันนี้อาจจะดูแบบหนุ่มเป็น gen แรกๆอะไรเงี้ยเป็นพ่อหมอ
เป็น New Gen
เป็นพ่อหมอ gen gen แรก gen ใหม่
เออ gen ใหม่
เออ
แต่เขาก็มีความขลังมีความแบบว่าลายทรงลายสักแบบว่า
เออนิดนึง เป็น pilot ไง
แต่จริงๆก็
แต่ก็แอบเห็นว่ากำลังซุ่มซ้อมฟิต อาจจะ
อ่า
อาจจะอีโว
อาจจะอีโวก็ได้
อาจจะอีโวทันก็ไม่รู้เนาะเก่ง
ก็รู้ว่าถ้าเป็น trailer จริงจะเป็นยังไง
อืม
เออแต่
ก็ต้องรอติดตาม
แต่ก็ถือว่าภาพรวมของเรื่องนี้น่าสนใจเลยเออ
อืม พล็อตเอยอะไรเอยก็
อืม
ก็น่าสนใจ
ก็รอดูว่าจะเป็นยังไง
Yes
เออ
อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับเขมจิราต้องรอดก็เอาใจช่วยนักแสดงแล้วก็รอวันที่จะมี
ถูกต้อง Yeah
trailer official ออกมา
จริงๆว่าจะเป็นอย่างไร
Yes ก็จบไปแล้ว
Yeah
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe subscribe ให้กับเราด้วยจ้า